สวัสดีครับ วันนี้จะนำเครื่องรางมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อกวยมาให้ชม ขอเริ่มจากหลวงพ่อกวยก่อนนะครับ เล่มนี้ก็ขนาดไซส์ปากกาครับ สี่นิ้วครึ่งใบสองนิ้วครึ่ง เล่มนี้เขาจะแน่นมาก สองกษัตริย์นะครับ นาคเงิน เวลาจะดึงออกก็ต้องขยับตรงฝักออกหน่อย ใบเหล็กขาว ลายสวยล่องลึกนะครับ คือวันนี้ถ่ายในห้องที่มันมืด มันก็เลยอาจจะเหลือบฟ้าๆไปบ้าง แต่จริงๆแล้วตัวของใบเขาไม่มีสีฟ้านะครับ เป็นสีขาว เหล็กขาวล้วนๆตรงนี้เป็นนาคนะครับ ที่เหน็บ สวยมากเลยครับ หลวงพ่อกวย หายากนะครับ ขนาดไซส์ไซส์ประมาณนี้ แล้วก็รูปครับ รูปถ่าย รูปถ่ายนี้ก็เป็นสองรูปที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยของท่าน ขนาดก็ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วเศษๆ เป็นรูปที่ท่านถ่ายเดี่ยวๆนะครับ แบบเต็มองค์ แล้วก็อีกรูปหนึ่งที่ถ่ายคู่กับเจ้าธงนะครับ เจ้าธงก็คือสุนัขแสนรู้ของท่าน ที่ท่านรักมาก อัดกรอบกันน้ำให้อย่างดีเลยครับ นี่ครับ หลวงพ่อกวยถ่ายรูปกับเจ้าธง ถ่ายคู่กันนะครับ ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากเลย เลี่ยมกันน้ำมาให้เสร็จสรรพของคอบูชาได้เลยนะครับต่อมาของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมนี่ก็สวย อันนี้ขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณหกนิ้ว หกนิ้วครึ่ง ก็เป็นขนาดกำลังบูชานะครับ ตั้งไว้บนหิ้ง ตั้งไว้ในห้องพระ หรือบางคนก็เอาวางไว้บนหัวนอนก็ได้ ใส่กรอบมาให้เรียบร้อยนะครับ มีขาตั้งพร้อมเลย นี่ก็ได้มาจากคนตาคลี รูปถ่ายสวยมาก อาจจะมี คราบตะกอนตรงกรอบเขาบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของของเก่านะครับ ก็ไปเช็ดไปขัดไปถูเอาละกัน นะครับสวยมากเลย แต่ว่าถ้าใครชอบแบบ เล็กๆนะครับก็มีอันนี้ เป็นรูปเดียวกันนะครับปีสองสี่แปดสอง ประมาณนี้นะครับที่นำมาให้ชมกัน เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานเหมือนกันครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับ